มาค่ะเรามาผัดกะเพราถั่วพูจะไม่ใส่หมูไม่ใส่ไก่อะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นกะเพรากับถั่วพูค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่เครื่องผัดกะเพราเลยค่ะ เราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ เราจะกินแบบผัดกะเพราถั่วพู พริกผัดกะเพราเราได้แล้วใส่ถั่วพูเลยค่ะ ใส่ถั่วพูใส่พริกเม็ดใหญ่ไปเลยนะคะ เราจะชอบกินแบบนี้ค่ะ เขาจะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง หลังจากใส่ถั่วพูไปแล้วปรุงรสเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เขาทั่วกันค่ะ หลังจากที่เราปรุงรสแล้วเราชิมรสเลยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่กะเพราเลย คลุกเคล้าเข้าทั่วกัน เดี๋ยวตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะผัดกะเพราถั่วพูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ ว่ายายวินพาทำไปเรื่อยจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้ผัดกะเพราถั่วพูค่ะ จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ